มันจะขึ้นมาว่ะทุกคน เดี๋ยว ผมต้องคอยระวังสองข้างเลย ทุกคน เฮ้ย เขาไม่ที่หน้าผมครับ ว่าพวกเขาต้องการอะไร มันเสียโดนมันเลย
เยโดนตาสมู
เฮ้ย เขาจะเอาชีวิตผมครับ เดี๋ยวหลบที่สูงก่อน ผมเพิ่งคิดออกนะว่าต้องหลบที่สูงนะ โอ้โห เขาพยายามขึ้นมานะ แต่ขึ้นมาไม่ได้นะ สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ผมอยู่บนห้างนะ แล้วก็ผมมาที่นี่เนี่ยช่วงเวลากลางคืนนะครับ คลิปก่อนหน้านี้นะทุกคน ผมมาที่นี่คนเดียวแล้วก็เจอเหมือนมีใครสักคนนะครับ ใส่ชุดดำนะ ปิดหน้าปิดตานะครับ เรียกให้ผมเนี่ยลงไปแล้วก็กลับไปส่งนะ เขาตื้อผม เสียงอะไรวะ เฮ้ย มันมีเสียงดังทุกคน มันมีเสียงดัง มันมีเสียงดังทางโน้นนะ มันใครวะ ไอ้ชายชุดดำมันมาอีกแล้วทุกคน ผู้ชายชุดดำมันมาอีกแล้ว เป็นใครวะ เนี่ย มันมาทำอะไรวะ เนี่ย มาสองคนเลยรอบนี้ คราวก่อนเนี่ยมีแค่คนเดียวนะ มันตัดอะไรวะนะ ฮะ ไอ้เหมือนนักเลงเลย หาอะไรไม่รู้ทุกคน เฮ้ย เฮ้ย เขาไม่รู้นะว่าผมอยู่บนห้าง เฮ้ย เสียงดังไว้นะ จะทำอะไรวะนะ เฮ้ย มันฝังอะไรไว้วะ ทุกคน ตัดต้นไม้ทำไมเนี่ย น่ากลัวมากๆเลยเนี่ย ผมจะไม่เสียงดังนะ ถ้าผมเสียงดังเนี่ย เขาอาจจะรู้นะว่าผมอยู่บนห้าง เมื่อกี้อะไรวะ กลัวมากๆเลยนะ เฮ้ย มาขุดหาอะไรวะ ฝังอะไรไว้ตรงนั้นไม่รู้ ตอนนี้เขายังไม่รู้นะว่าผมอยู่บนห้าง สังเกตต่อไปนะ มันขุดหาอะไรวะ ทำอะไรวะนะ เฮ้ย เฮ้ย มันฝังอะไรไม่รู้ทุกคน ตัวนี้ก็ฝังดินไว้ เป็นใครวะนะ ไม่ใช่คนเดินป่าแน่นอนทุกคน ถ้าเป็นคนเดินป่าเนี่ย ต้องมีกระเป๋า แล้วก็แต่งตัวรัดกุมนะครับ จะขึ้นมาหรือเปล่าวะ ภาวนาอย่าให้ขึ้นมานะครับ มองหาอะไรวะนะ โอ้ยโอ้ยนั่น มันสื่อสารกันนะ โอ้ย มันจะขึ้นมาทุกคน ขึ้นมาทำอะไรวะนะ โอ้ย ภาวนาอย่าให้ขึ้นมานะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สวดมนต์ไว้ก่อนทุกคน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อย่าขึ้นมา อย่าขึ้นมา ไปที่อื่น ภาวนาอย่าให้เห็นผมเนี่ย ถ้าสองหนึ่งเนี่ย ผมไม่ไหวแน่นอน ถ้าคนเดียวเนี่ยก็ยังพอสู้ได้อยู่ เฮ้ย เฮ้ย ทำอะไรวะ เหมือนจะเห็นผมแล้ว เหมือนเขาจะเห็นผมนะ เห็นผมไหมวะ เมื่อกี้แทงอะไรไม่รู้ มันดูแปลกๆนะเนี่ย ตัวนี้อีกเนี่ย ท่อนไม้กิ่งไม้มันทำอะไรไม่รู้ พูดอะไรกันวะ เฮ้ย พูดอะไรกันวะ
ให้กันเลยแล้วทำละ
เฮ้ย เขาถามผมว่าขึ้นมาทำอะไร ผมมานั่งห้างครับ เขาจะฟังรู้เรื่องหรือเปล่าไม่รู้ทุกคน เอา ผมมานั่งห้างครับพี่ เขาถามผมว่าขึ้นมาทำอะไรนะครับทุกคน มันก็จะรู้ตัวแล้ว เฮ้ย เอาไปดึงทำไมครับ เฮ้ย มันเหมือนคนสติไม่ดีหรือเปล่าทุกคน ฮะ ถ้าขึ้นมาเนี่ยผมเอามีดฟันเลยนะ เฮ้ย ผมมานั่งห้างครับ เป็นอะไรวะ มันก็ไม่ เฮ้ย เฮ้ย เริ่มโหดกันแล้วอะ <coughs> เฮ้ย เฮ้ย ผมต้องคอยระวังสองข้างเลยทุกคน เดี๋ยว มาทำอะไรวะ เฮ้ย เดี๋ยวผมจะถามนะทุกคนว่ามาทำอะไร ในแฮมมันก็ วันป่ามาได้ต่อ นะไทย นะกะไทย นะกะดีต่อ นะสากเวนมา ทุกคน ผมถามว่ามาทำอะไรนะ เฮ้ย เฮ้ย จะทำให้ห้างผมเนี่ยพังแล้วทุกคน มันจะขึ้นมานะ เขาพยายามขึ้นมานะครับ เดี๋ยวผมจะถามเขานะ มาทำอะไรนะครับ แน่มาละ ฮะ เขาบอกว่าเขาหลงป่ามา เดี๋ยวผมจะถามเขาว่าต้องการอะไร แน่โดนนี่มันล่ะ ฮะ เฮ้ย จะขึ้นมาว่ะทุกคน เดี๋ยว ผมต้องคอยระวังสองข้างเลย ขึ้นมาแล้วนะ เฮ้ย ทุกคน เดี๋ยว ไอ้ตัวนี้มันจะขึ้นมาแล้วว่ะ เฮ้ย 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 ผมมาดีครับ มันจะแทงผมอะทุกคนเอ้า เฮ้ย ไป ไป เฮ้ย เดี๋ยว น่ากลัวจังวะ ถ้าเข้าถึงตัวผมเนี่ย ผมเอามีดฟันเลยนะครับ ต้องป้องกันตัวนะทุกคนนะ เขารู้แล้วอะว่าผมอยู่ตรงเนี้ย ไอตัวนี้ทุกคนนี่ ผมกลัว เฮ้ย จะทำอะไรครับ นึกมามันละ มันคลุมหน้าคลุมตาทุกคน มันไม่ใช่คนปกติแล้วเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยว ตัวเนี้ยมันจะแทงผมอะ ผมไม่มีที่ยืนแล้วเนี่ย ไป ไป เฮ้ย โอ้โห เสียวมากๆ เลย เดี๋ยว ต้องสู้ก่อน อย่า มันจะสู้ผมนะทุกคน เฮ้ย เฮ้ย น้ำมันมันแล้ว เขาดุใส่ผมครับทุกคน ไป เฮ้ย เฮ้ย ผมมาดีครับ ทุกคน เฮ้ย เขาไม่ที่หน้าผมครับ เดี๋ยวทุกคน ตั้งสติก่อน เฮ้ย เดี๋ยวตั้งสติก่อน เฮ้ย เขาเรียกให้ผมเนี่ยลงไปครับ ผมไม่ลงครับ มันจะตัดต้นไม้เปล่าวะ เฮ้ย เขาตัดต้นไม้เนี่ยผมยุ่งเลยนะทุกคน เดี๋ยวผมจะถามนะว่า มาหาอะไรแล้วต้องการอะไรครับ เสียคือมันแล้ว เสียโดนมันแล้ว นึกกล้วย นึกกล้วยเราโดนอย่าซีดิน เฮ้ย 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 เดี๋ยวทุกคน เฮ้ย เดี๋ยวผม เฮ้ย ตั้งสติก่อน มันจะเอาชีวิตผมแน่เลยทุกคน เดี๋ยวผมจะถามนะครับทุกคน ว่าพวกเขาต้องการอะไร มันเสียโดนมันเลย
ယအဲၣ်ဒိးသးသမူ။
เฮ้ย เขาจะเอาชีวิตผมครับ เฮ้ย ผมมาดีครับ ผมไม่ได้มาร้ายครับ ทุกคน เอาไงดีต่อครับ เขาต้องการชีวิตผมครับ ตอนนี้ผมทำอะไรไม่ถูกเลยนะ แล้วก็หัวใจเนี่ยเต้นไวมากๆ เลยครับ เฮ้ย ผมต้องระแวงทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะ ว่ามันจะขึ้นมาหรือเปล่านะครับ เฮ้ย กลัวอย่างเดียวจะโดนผมนะ ตอนนี้ทำอะไรไม่ถูกเลยนะครับ เดี๋ยวตั้งสติก่อน เขาอยากได้ชีวิตผมครับทุกคน ผมควรทำ เฮ้ย มันร้องอะไรงั้นวะ มันดุ เฮ้ย เหมือนเขาจะสื่อสารอะไรบางอย่าง ตอนนี้เนี่ยผมเนี่ยหัวลุกไปหมดเลยนะทุกคน ผมตั้งไปหมดเลยนะครับ นั่น นั่น เขาอยากได้ชีวิตผมจริงๆ นะ น่าเอามีดชี้หน้าผมนะครับ กลัวมากๆ เลย ผมไม่คิดว่าจะเจอแบบนี้นะครับ เขาอยากได้ชีวิตผมจริงๆ นะ เฮ้ย เขาคุยอะไรกันวะ เฮ้ย ทุกคน เหมือนเขาจะยอมว่ะ เหมือนเขาจะปล่อยผมไปแล้วอะ โอ้ โล่งอกไปทีครับ ผมเนี่ยเริ่มกลัวตั้งแต่เขาบอกว่าเขาจะเอาชีวิตผมแล้วนะครับ มาไป หายไปหลังกอไผ่แล้ว ผมเนี่ยยังไม่หายกลัวเลยนะ ยังตกใจอยู่นะครับ ตอนแรกเนี่ยผมคิดว่าเขาจะไม่ปล่อยผมไปแล้วนะครับทุกคน แล้วเนี่ยเขาเรียกเหมือนส่งภาษากันไง ว่ากลับไปทางนู้นนะครับ ไม่รู้จะมาอีกหรือเปล่านะ เฮ้ย มันยังมีเสียงดังอยู่ตรงนั้น ยังมีเสียงดังอยู่ตรงนั้นอยู่ ผมก็ยังไม่ไว้ใจเขานะทุกคน แล้วก็ยังกลัวเขาอยู่นะครับ มันกลับมาแล้วอะ เฮ้ย มันกลับมาแล้วทุกคน เดี๋ยว ไม่ปล่อยผมไปแน่เลย เฮ้ย แล้วอีกคนหายไปไหนวะ เฮ้ย เรียกพวกแล้วอะ เฮ้ย เฮ้ย อีกคนหนึ่งไปไหนวะ เขาไม่ปล่อยผมแน่ทุกคน เฮ้ย มันมาแล้ว มันถือท่อนไม้มาด้วยครับ เฮ้ย เขาจะปล่อยผมไว้เปล่าวะ เฮ้ย อะไรวะ ฮะ
เฮ้ย กิโล
เฮ้ย เขาเรียกให้ผมลงไปครับ เฮ้ย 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 เขาไม่ปล่อยผมไว้แน่ เฮ้ย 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 ไอ้ท่อนนี้มันท่อนยาว มันถึงผมแน่เลยอะ เฮ้ย เฮ้ย มันทำอะไรวะ เฮ้ย ไม่ปล่อยผมไว้แน่เลยทุกคน เก็บไว้ เฮ้ย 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 เดี๋ยว เฮ้ย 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 เดี๋ยว เฮ้ย ไม่มีที่อยู่เลยเนี่ยทุกคน เอาไงต่อวะ เดี๋ยว เฮ้ย เฮ้ย มันโหดร้ายมากๆ เลยครับ เฮ้ย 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 มันโหดร้ายจังครับทุกคน ผมไม่เคยเจอเหตุการณ์ประหลาดแบบนี้ในป่าเลยนะครับ เฮ้ย เฮ้ย มันไม่ปล่อยผมไว้แน่ เฮ้ย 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 เดี๋ยว เฮ้ย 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 เรียกให้ผมลงไป เฮ้ย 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 เอาไงดีครับทุกคน เฮ้ย เฮ้ย มันเอาไม้ท่อนยาวขึ้นมาแล้ว โห จะเอาชีวิตผมจริงๆ นะเนี่ย เขาไม่ปล่อยผมแน่ เดี๋ยว เฮ้ย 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 มันไม่ปล่อยผมแน่ทุกคน เฮ้ย เอาไงดีกว่าวะ เอาไงดีต่อ หัวใจผมเต้นไวมากๆ หัวใจผมเนี่ยเต้นตุบตับเลยครับทุกคน เขาไม่ปล่อยผมไปแน่ ผมดูแล้ว เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวทุกคน ผมเนี่ยทำอะไรไม่ถูกเลยตอนนี้ เดี๋ยวตั้งสติก่อน เดี๋ยวตั้งสติก่อนนะครับทุกคน เดี๋ยวผมจะตั้งสติก่อนนะ เฮ้ย มันมาอีกแล้ว เฮ้ย เดี๋ยวผมตั้งสติก่อน เดี๋ยวหาที่หลบก่อนทุกคน ต้องมีที่หลบครับ เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวต้องมีที่หลบ เฮ้ย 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 ผมไปไงวะ ไปไงวะ เฮ้ย เฮ้ย ไปไม่ได้ครับ เดี๋ยว เฮ้ย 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 หลบข้างบนนี้ก่อน เฮ้ย เฮ้ย มันมาถึงว่ะ เดี๋ยวมันขึ้นมาถึง เดี๋ยวหลบที่สูงก่อน ผมเพิ่งคิดออกนะว่าต้องหลบที่สูงนะ โอ้โห เฮ้ย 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 ต้องพยายามมองตลอดเลย มันจะขึ้นมาครับทุกคน ไม่รู้ ผมไม่มีอะไรครับ มีแค่มีดนะที่ป้องกันตัวนะครับ กลัวมากเลย มือสั่น ตัวชาไปหมดแล้ว เขาพยายามขึ้นมานะ แต่ขึ้นมาไม่ได้นะ เฮ้ย ทุกคน เขาพูดว่าเขาไปแล้วนะครับ โอ้ ทุกคน บอกเลยนะ ครั้งนี้เป็นครั้งเดียวที่ผมเนี่ยเจอเหตุการณ์แบบนี้ในป่า แล้วก็กลัวที่สุดนะครับ กลัวมากๆ เลย เขาเมื่อกี้เนี่ยยังทิ้งท้ายนะครับว่า เขาไปแล้วนะ แต่ผมยังติดใจคำเดียวนะครับว่า เขาจะเอาชีวิตผม ไม่รู้ว่าจะเอาชีวิตผมไปทำไมนะครับ เฮ้ย น่าจะไปแล้วแหละทุกคน เดี๋ยวผมรีบลงก่อน รีบกลับบ้านดีกว่า ต้องรีบวิ่งเต็มขีดแล้วแหละ มันฝังอะไรไว้ข้างในตรงนั้นไม่รู้ ตรงนั้นเนี่ยยังมีที่เขาขุดฝังอะไรไม่รู้ แล้วก็อีกคนหนึ่งเนี่ยขุดฝังตรงนี้ ผมบอกตรงๆ นะ ผมไม่กล้าไปดูนะครับ ขอพูดตามตรงนะทุกคน เดี๋ยวผมรีบลงห้างก่อน ตอนที่เขาไปที่อื่นนะ เดี๋ยวจะกลับมาอีกนะครับ เดี๋ยวผมจะซวยเอานะ เดี๋ยวรีบลงห้างก่อน โอ๊ย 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 เนี่ย ฝังอะไรไว้ตรงนี้ไม่รู้เนี่ย ตรงนั้น ไปแล้วครับทุกคน ต้องวิ่งสุดขีดเลยนะ